สวัสดีครับ โอ้โห ช่วงนี้ใครที่ตามข่าวแวดวงรถยนต์อยู่นะครับ น่าจะช็อกกันไปเลย กับสงครามราคาครั้งใหญ่ในตลาดรถ EV ของไทย ที่จู่ๆค่ายรถก็พากันลดราคาลงมาแบบ ชนิดที่ว่าไม่เกรงใจกันเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เบื้องหลังการลดราคาแบบถล่มทลายครั้งนี้ มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่กันแน่ และคำถามที่คาใจทุกคนมากที่สุดเลยตอนนี้ก็คือทำไมทำไมราคารถ EV ในไทยถึงได้ดิ่งลงแรงขนาดนี้ คือมันไม่ใช่แค่โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมธรรมดานะครับ แต่นี่มันคือการปรับโครงสร้างราคาที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของตลาดไปเลยก็ได้ คำตอบแรกเลยนะครับ ดูตัวเลขนี้ครับ สูงสุดถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิด อย่างค่าย เอ็ม จี ที่ทำตลาดสะเทือนด้วยการลดราคา เอ็ม จี โฟร์ ดี Standard Range ลงมาเกือบ สองแสน บาท คือตัวเลขระดับนี้มันน่าตกใจมากนะครับ จนทำให้ทุกคนต้องหันมาถามกันว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น และปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดกับแค่ค่ายเดียวนะครับ แต่มันกลายเป็นเหมือนมหากรรมลดราคารถ EV ทั่วทั้งตลาดเลย ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย และนี่แหละครับคือคำตอบที่ชัดที่สุด ค่ายรถยนต์เขากำลังแข่งกับเวลาครับผม เพื่อระบายสต็อกรถนำเข้ารถเก่าให้หมดเกลี้ยง ก่อนที่นโยบายของรัฐจะเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ พูดง่ายๆก็คือ มันการเป็นการล้างสต็อกครั้งมโหฬารก่อนที่กติกาใหม่จะถูกนำมาใช้นั่นเอง ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเขาล้างสต็อกกัน เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าไอ้กลไกเบื้องหลังจริงๆเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า EV สามจุดศูนย์ นี่แหละครับ ซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขปริศนาทั้งหมดในเรื่องนี้เลย แล้วไอ้มาตรการ EV สามจุดศูนย์ เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดกันง่ายๆเลยนะครับ มันคือโครงการของรัฐบาลในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ต้องการกระตุ้นให้คนไทย หันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น โดยที่รัฐจะให้เงินอุดหนุนโดยตรงกับคนซื้อ แล้วก็ไปลดภาษีต่างๆ ให้กับคนนำเข้า เอาเป็นว่ารัฐบาลช่วยจ่ายเงินค่ารถให้ส่วนหนึ่ง เพื่อเปิดตลาดให้มันบูมขึ้นมานั่นเองครับ จุดเด่นๆ ของมาตรการ EV สามจุดศูนย์ เลยนะฮะ ก็คือ หนึ่ง. รัฐให้เงินอุดหนุนสูงสุดถึงคันละแสนห้าหมื่นบาทเลย แถมยังลดภาษีนำเข้าและภาษีสรรพสามิตให้อีก ซึ่งมันทำให้ราคารถถูกลงไปเยอะมาก แต่มันมีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งครับ คือค่ายรถที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องตั้งโรงงานผลิตรถ EV ในประเทศไทย เพื่อชดเชยในอนาคตด้วย เป้าหมายก็เพื่อให้รถ EV มีราคาที่ทุกคนจับต้องได้ง่ายขึ้น แต่ครับแต่พอนโยบาย EV สามจุดศูนย์ มันสิ้นสุดลง รัฐบาลก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาเปิดตัวเฟสต่อไปทันทีเลย นั่นก็คือ EV สามจุดห้า ซึ่งมาพร้อมกับกฎกติกาที่เปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลย แล้วจะบอกว่าไอ้ตัวเนี่ยแหละครับ คือตัวจุดชนวนสงครามราคาของจริงเลย ดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ เอา EV สามจุดศูนย์ มาเทียบกับ สามจุดห้า จะเห็นว่าเงินอุดหนุนสูงสุดเนี่ยลดลงเหลือแค่ หนึ่งแสน บาท แถมยังจะลดลงไปเรื่อยๆ ทุกปีด้วย แต่ที่โหดกว่านั้นคือเงื่อนไขการผลิตชดเชยครับ จากเดิมที่นำเข้า หนึ่ง คัน ผลิตคืน หนึ่ง คัน ตอนนี้กลายเป็นนำเข้า หนึ่ง คันต้องผลิตคืนถึง สอง คัน แล้วก็จะเพิ่มเป็น สาม คันอีกในอนาคต เหมือนกับว่ารัฐบาลเขาลดขนาดแครอทลง แต่ว่าเพิ่มขนาดไม้เรียวให้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย เพื่อบีบให้เกิดการลงทุนในประเทศอย่างจริงจังนั่นเอง
ไทม์ไลน์นี้มันยิ่งทำให้เห็นภาพแรงกดดันชัดขึ้นไปอีกครับ พอดูนะครับ พอสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ปุ๊บ EV สามจุดศูนย์ จบ สงครามราคาก็ระเบิดตุ้มขึ้นมาเลย เพื่ออะไร ก็เพื่อรีบเคลียร์สต็อกเก่าให้หมด จากนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ มาตรการ EV สามจุดห้า ก็เริ่มใช้ เงินอุดหนุนก็น้อยลงไปอีก ในขณะที่เส้นตายเรื่องการผลิตในประเทศ ก็ค่อยๆ บีบเข้ามาเรื่อยๆ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องนี้มันมี plot twist ที่น่าสนใจมาก คือการที่กฎใน EV สามจุดห้า มันเข้มขึ้นขนาดนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเองนะครับ แต่มันเป็นผลพวงโดยตรงเลย มาจากปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นกับค่ายรถยนต์ค่ายหนึ่ง
ใช่เลยครับ มันมีบางอย่างที่ผิดพลาดไป ผิดพลาดแบบครั้งใหญ่เลย นโยบายที่ตอนแรกดูดีมากเนี่ย ดันมีช่องโหว่ร้ายแรงที่ทำให้รัฐต้องกลับมาทบทวนทุกอย่างใหม่แบบเร่งด่วนเลย
ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่นะครับ ประมาณ สองพัน ล้านบาทนี่คือเงินอุดหนุนโดยประมาณนะครับ ที่ค่ายรถยนต์เนต้าได้รับไปจากรัฐบาลไทย ภายใต้มาตรการ EV สามจุดศูนย์ ใช่ครับ สองพัน ล้าน
เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คือเนต้าเนี่ยเขาเข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้เงินอุดหนุนไปเยอะมาก ซึ่งก็ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องผลิตรถในประเทศชดเชยประมาณ หมื่นเก้าพัน คัน แต่ปรากฏว่าสุดท้ายโรงงานผลิตกลับปิดตัวลง แล้วก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ เหตุการณ์นี้แหละครับที่มันไปเปิดโปงช่องโหว่ของนโยบายเดิมที่ว่าจ่ายเงินอุดหนุนไปก่อนโดยที่ยังไม่มีหลักประกันที่รัดกุมพอ
จากเคสของเนต้านี่แหละครับ มันเลยนำไปสู่การแก้เกมของรัฐบาล ออกมาเป็นกฎการจ่ายเงินที่เข้มขึ้นมากในมาตรการ EV สามจุดห้า โดยกฎใหม่บอกว่า ค่ายรถจะต้องเริ่มผลิตชดเชยให้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดทั้งหมดก่อน รัฐบาลถึงจะเริ่มจ่ายเงินอุดหนุนให้ เพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย หรือที่เขาเรียกกันว่ารับเงินแล้วหนีนั่นแหละครับ
เอาละครับ พอเราเข้าใจที่มาที่ไปของสงครามราคากันแล้ว ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่า ว่าอนาคตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในไทยจะเป็นยังไงต่อไป
แล้วเชื่อไหมครับว่าท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามราคาเนี่ย มันมีตัวเลขที่น่าทึ่งมากสวนทางขึ้นมา นั่นก็คือยอดจดทะเบียนรถ EV ในช่วงครึ่งปีแรก โตขึ้นถึง
สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ถึงแม้จะมีความท้าทาย แต่ตลาด EV ของไทยยังคงร้อนแรง แล้วก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วมาก แต่ว่านะครับหัวใจสำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ อาจจะสรุปได้ด้วยคำพูดของคุณหมอณัฐกฤตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการพลังงาน ที่ท่านชี้ว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ ไม่ได้เกิดจากกลไกตลาด แต่เกิดจากการขับเคลื่อนด้วยนโยบายของภาครัฐ พูดเป็นภาษาบ้านๆเลยก็คือ ตลาดมันโตได้เพราะรัฐบาลช่วยอุ้มอยู่นั่นเองครับ ซึ่งนโยบายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่มากระดับชาติที่เรียกว่า นโยบาย สามสิบ at สามสิบ มันคืออะไร ก็คือเป้าที่ว่าภายในปี สองพันสามสิบ การผลิตรถยนต์ในประเทศไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์จะต้องเป็นรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์หรือ ZEVs นี่แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่การขายรถ แต่คือการทำให้ประเทศไทยเป็นฮับการผลิตในภูมิภาคให้ได้ ดูกราฟนี้แล้วจะเห็นเลยครับว่าเป้าหมายนี้มันทะเยอทะยานขนาดไหน จากระดับการผลิตที่เราทำกันอยู่ในปัจจุบัน เราต้องกระโดดไปให้ถึง เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คัน ภายในปี สองพันสามสิบ นี่มันไม่ใช่แค่การเติบโตธรรมดานะครับ แต่มันคือการก้าวกระโดดแบบพลิกวงการเลย ที่ต้องอาศัยทั้งการลงทุนแล้วก็แรงผลักดันมหาศาล
และสุดท้ายนี้ครับก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกัน ว่าแล้วถ้าวันหนึ่งเงินอุดหนุนจากรัฐบาลมันหมดไปล่ะ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของไทยที่โตมาได้เพราะแรงส่งจากนโยบายเป็นหลัก จะสามารถยืนด้วยขาของตัวเองไหวไหม แล้วจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร นี่แหละครับ คือความท้าทายที่แท้จริงของอนาคตยานยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรา